เนี่ยพี่น้อง ตัวเบิ่งไกลๆนี่บ่ฮู้เลยพี่น้อง เนี่ย พออีกแล้วพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง คือใบใหม่ครับเลย นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เห็นเนาะ แนมคือใบใหม่นี่พี่น้อง ครับวันนี้พาพี่พาน้องมาหา เหยื่อเหยื่อสันดีปลาคอพี่น้อง เหยื่อสันดีปลาคอ หากะหาในป่าทีแล้วพี่น้องนี่นี่ พอแล้วพี่น้องถ้า ฝนตกเมื่อวานพี่น้องมันซุ่มๆแต่มันซุ่มๆมันสิออกพี่น้องแต่มันแห้งมันสิบ่ออก เนี่ยพี่น้อง ตัวใหญ่อ้วนเลยพี่น้อง เอาน้ำออกก่อน ที่มันออกมา ตัวอ้วนเลยพี่น้อง ปลาคอนี่มักย่างมักเลยพี่น้องนี่ บ่มีผิดหวัง ถ้ามีเพิ่นนี่พี่น้อง บ่หวัง ย่างหามันต้องหา เมื่อวานฝนตกพี่น้อง เมื่อวานฝนตกมื้อนี้บ่หวังเลยมาหาเพราะว่าอยู่นี่มันเคยมีนะพี่น้อง เคยมีเคยมีหลายนี่ปลาจังซี่มันคือจังปลาคือจังแบบ เป็นตาเห็ดออกนี่พี่น้อง มันสิมันสิมันสิออกมันสิมีนะพี่น้อง ใช่แหละนี่นี่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง แต่พอเบิ่งไกลๆนี่บ่ฮู้เลยพี่น้อง เนี่ย กล้องต้องเข้าใกล้ๆเลยพี่น้อง ก็สันสิแนมบ่เห็น นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง มันคือใบไม้แห้งเลยพี่น้อง รสสันดีพี่น้อง อืมอาหารสันดีปลาคอ สวงมื้อนี้สิเอาจักสามสิบตัวพอ มื้อแรกมาสิไปใส่เบ็ดจักสามสิบหลังพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง บรรยากาศดีครับถ้าฝนตกมันสิออกเลยครับ ถ้าซุ่มๆสิมันสิออกเลย มีอีกบ่ทางพี่ <coughs> มันต้องจ้องแน่พี่น้อง ถ้ามันบ่ไตมันอยู่นิ่งๆก็แนมยากเพราะว่ามันคือใบไม้พี่น้อง ต้องเบิ่งดีๆ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวหอดดงมันก่อนค่อยทายไหมพี่น้องครับ ตัวนี้กำลังยางได้สามตัวแล้ว เสียวสามสิบตัวพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง เนื้อปลาสันดีพี่น้อง <coughs> โอ้ ไอ้เนาะคอคอแคกๆพี่น้องเอ้ย ชูมือนี่พออีกแล้วพี่น้อง แต่อากาศชื้นมันสิ มันสิออกตัวพี่น้อง แต่ว่าคันแม่นแห้งๆบ่ออกพี่น้อง ถ้าแม่นฝนตกมาชื้นๆนี่ ออกโลด อาหารสันเด็ดพี่น้อง เอา บ่ตัดดอกพี่น้อง ยาวเลย นี่ตัวหนึ่ง พี่ เห็นว่าพี่น้อง ตัวอ้วนทั้งสี่นี่เว้ย คำเดียวคำเดียว <coughs> ประคอมาคักเหนียว มาเรื่อยๆพี่น้อง ถ้าบ่เบิ่งไกลๆนี่บ่รู้เลยพี่น้องครับมันคือ มันคือใบไม้แห้งผด ต้องสังเกตแต่แม่นมันอยู่นิ่งๆแห้งแต่ แห้งแต่แนมบ่เห็นเลยบ่รู้เรื่องเลย ต้องเบิ่งยามมันไต่พี่น้อง ต้องเบิ่งยามมันไต่มันออก มันสิขวางหญ้าขวางอันนี้อยู่ดอก ตะกี้บ่าวอ๋องบ่รู้ดอกว่ามันมีพี่น้อง ตะกี้ มาใส่เบ็ดนะมาใส่เบ็ด <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องไอ มาใส่เบ็ดก็เลยเห็น เห็นเพิ่นไต่อยู่โอ้นี่ตัว แนวใส่ปลาสันดี พออีกแล้วพี่น้อง ใส่ละ ไต่งมๆอยู่นี่พี่น้อง อาหารสันดีครับ อ่าพองโตขึ้นแล้ว พองโตนี่มันสิสีด มันสิสีดอันนี้ออกด้วยพี่น้องไอ้ย่างเหนียวๆมัน มันจะพ่นออก เอาเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไหมพี่น้องว่าสิบ่ตัดกัคือจังคลิปสีเหงานี่ เอา นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง คือคือคือ บอกว่าเสียอีกสามสิบตัว เสียงนกกับห้องเออ ห้างมันอยู่นี่ป่ะ คือสิมาห้อง มันเป็นนกที่หวงไอ้ หวงทินครับนกประเภทนี้ เอาหาต่อไป นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง คือใบไม้ครับเลย มันมากินไอ้ หมากไม้นกมันกินโบเบิดครับบักไอ้ บักไอ้ เขาเอิ้นเนี่ย ตำลึงครับ มีลูกน้อยพร้อม แต่ว่าลูกน้อยบ่หวังสิบ่เอาพี่น้อง ใช่แล้วลูกน้อยมัน เอ๊ะมันคืออีหลีเลย นี่ลูกน้อยมันพี่น้อง เนี่ยในกล่องมันตัวใหญ่อยู่ครับแต่ว่า ในอันนี้มันตัวหน่อยเอา เอาแต่เมียมันพอ เอาตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่หาตัวตัวหน่อยก็เอาไว้ มันบ่ไปใส่หรอกครับมันอยู่แถวนี้แหละ ยามฝนตกอีกมันก็สิออกอีก นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เห็นเนาะ แนมคือใบใหม่นี่พี่น้อง แต่ว่ามันโมเมนต้องเบิ่งดีๆสังเกตดีๆครับ อืม โอ้กล่องก็จะบ่ชัดนี่เด้อพี่น้อง เอาโทรศัพท์มาถ่ายมื้อนี้ เอา นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง มันหลีอยู่ นี่ นี่พี่น้อง บางเทื่อค่อนไข่ค่อนข้างสิใส่เวลาหาคือกันพี่น้อง นี่พอแล้ว <coughs> ย่างมาประมาณ ห้าเมตรพี่น้อง ก็สิไทยพี่น้องเบิ่งเลยก็ หาเห็ดง่ายกว่าอยู่โอ้นี่ตัวนี้สองตัวเลยพี่น้อง นี่ สองตัวเลยพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง เอา มันบ่มันอ่ะ เดี๋ยวมือแรงก็พอดีมือแรงก็สิมาใส่เบ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งคือกัน บอกว่าก็หาอยากหากินจังซี่แหล้วพี่น้องครับหยุดการหยุดงาน เอาพี่น้องเอา ลูกมันหลายๆพี่น้อง ตัวนี้ลูกมันครับ นี่ลูกมัน นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่สองตัวข้างๆกัน เอาไว้พี่น้องครับ ลูกมัน นี่แม่มันดำขนาดนี่ ถ้าบ่เบิ่งดีๆนี่บ่ฮู้เลยพี่น้องบ่เห็นเลย <coughs> ลูกมันก็เอาไว้ให้มันใหญ่พี่น้อง เอาแม่มันก่อนตัวใหญ่ไปใส่ ของดีจากป่าพี่น้อง พี่น้องบางท่านก็บ่ฮู้บ่เห็น บ่เคยฮู้ ถ้าฝนตกชื้นๆจังซี่ ออกรถครับ ที่เพิ่นขายกันน่ะ เพิ่นก็มาหาจังซี่แหละครับหม่องใดมันมีปลายงปลาย่างจังซี่นะ มันสิไหล ถ้าฝนตกปิดินเปียกๆจังซี่มันสิออกครับ มีแต่ลูกมันพี่น้อง ลูกมันหลายๆ ชุดใหม่พี่น้องชุดใหม่ พี่ ตัวกำลังขาวๆ ลูกมันพี่น้อง มันยังหน่อยอยู่ ปล่อยให้มัน ตัวใหญ่ค่อยมาเอามัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เอาเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ลูกมันหลายหลายพี่น้อง หลายครับ แต่ว่าแม่มันไปใส่เบิดบุ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ไปหาเรื่อยๆแต่ว่าลูกหลายแห้งลูกมันตัวน้อยๆมันใช้เบ็ดบ่ได้ดอก เอาไว้ให้มันใหญ่ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ใหญ่ผมบ่รู้ว่าอายุมันยืนยาวปานใดพี่น้องแต่ว่า ถ้าฝนตกก็ดินชุ่มๆจังซี่นี่ ออกเลยพี่น้องเห็นเลยแต่คนหูก็เห็นหูดอกว่า ไปพี่น้องไป เริ่มหายากเลยพี่น้องมันสวยเหรอ ว่าสิพอแต่ละตัว มันเริ่มสนแล้วพี่น้องมันห่อน ใช่เลย ว่าสิพอก็เอ้ยขวมขวม ว่าสิพอก็ใช้เวลาเหิงเติบอยู่พี่น้องล้นเติบอยู่ ว่าสิพอเลยคลิปมันยาวเลยต้องตัดต้องนี่ เอา หลายเติบอยู่พี่น้อง มีตัวใหญ่โอ้ลูกมันนี่เป็นเป็นร้อยพี่น้องหลายแห่ง แต่ว่า ตัวใหญ่ๆมัน ว่าอองเอาไว้ให้มันใหญ่ เอามามันก็ใส่บ่ได้ดอกตัวน้อยๆจะเอาไปหยัง ให้มันใหญ่ก่อนพี่น้อง เอาเดี๋ยวสรุปให้เบิ่งพี่น้อง มื้อแลงก็สิมาใส่ให้เบิ่งพร้อม บ่รู้ว่า สิได้หลายปานใดเดี๋ยวหาอีกจักข้าวหนึงก่อนพี่น้อง หาอีกจัก อันนี้ก่อนแป๊บหนึง เอาละครับพี่น้องครับสรุปยอด ได้สิบสิบห้าโตพี่น้อง สิบห้าโตพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิมาใส่ให้เบิ่ง สิบห้าลังครับ เอ่อ ที่เอาตุ่มกุ้งมาใส่น้ำพี่น้อง อ่าสิบห้าลังมื้อแลงครับ คลิปนี้หาหาเหยื่อธรรมชาติพี่น้อง อ่ามาสวยโพดมาสองโมงเช้าแล้ว เกือบสองโมงแล้วพี่น้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วกลับมา ก็เลย มาหาเบิ่งเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะพี่น้องแต่ซุ่มๆมันสิออกรถพี่น้องแต่ว่าลูกมันหลายแห้ง แต่ว่าแม่มันบ่เห็น มาสวยโพดพี่น้องต้องมาแต่เช้าหกโมงตีห้าครึ่งหกโมง มัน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 หูว่ามันสวยแล้วมันก็ มันก็สนคือกันเลยพี่น้องมันย่านมันห่อนมัน ตายแดด เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม